เรื่องย่อละครเรื่องเมืองลับแล EP 12 ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 เวลา 20:05 น.ทางช่อง Workpoint 23 เมื่ออังกาบรับบทโดยเม ภัทรวรินทร์ไม่ยอมมอบตัวตามแผนของแม่เมืองบัว ที่รับบทโดยป๊อกปิยธิดา ทางด้านซอมพอ รับบทโดยโมนีร่ายากานิกิ ก็กลับเข้าเมืองมาต่อรองกับแม่ ให้ปล่อยตัวกาหลาที่รับบทโดยจัสมิน มะลิมาริสา แลกกับการกินยาลบมลทิน ขณะที่มินรับบทโดยนนท์ ศดานนท์ก็เข้ามาสมทบกับกลุ่มกบฏของอังกาบ และวางแผนช่วยกาหลาที่คุก แต่ปรากฏว่าโดนแม่ตรวจพุดซ้อนที่รับบทโดยลูกหว้า พิจิกาซ้อนแผนล้อมจับ ด้านแชนที่รับบทโดยเจตแอตลาสหรือเจตภัทรไพบูลย์ที่ตามซอมพอเข้าเมืองลับแลก็เผชิญหน้ากับอสูรหมอกเข้า งานนี้แชนจะเอาตัวรอดจากอสูรหมอกได้หรือไม่มาลุ้นกันต่อได้ในเมืองลับแล ออกอากาศวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 เวลา 20:05 น.ทางช่อง Workpoint 23 และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา 22 น.